หลังเสด็จประพาสเมืองอยุธยา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประทับเรือพระที่นั่ง ไปตามแม่น้ำเจ้าพระยา เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังเมืองอ่างทอง ซึ่งมีเขตแดนติดต่อกัน
เมืองอ่างทองที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จต่อจากเมืองอยุธยานั้น เดิมรู้จักกันในชื่อแขวงเมืองวิเศษชัยชาญซึ่งเป็นเมืองหน้าด่านสำคัญเมืองหนึ่งในสมัยอยุธยา พระองค์เคยเสด็จเมืองนี้มาแล้วสองครั้ง เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเอ็ด และพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ ดังนั้นในการเสด็จประพาสต้นครั้งนี้จึงเป็นการเสด็จครั้งที่สามในรัชสมัยของพระองค์
เมืองอ่างทอง เดิมชื่อแขวงเมืองวิเศษชัยชาญ เป็นเมืองโบราณตั้งแต่สมัยทวารวดี อยู่ในเขตที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำไหลผ่านสองสายคือ แม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำน้อย เป็นผืนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก จนกล่าวได้ว่าเป็นเมืองอู่ข้าวอู่น้ำอีกแห่งหนึ่ง ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงจัดระเบียบการปกครองเป็นแบบมณฑลเทศาภิบาล ครั้งนั้น เมืองอ่างทองได้รวมอยู่ในเขตปกครองของมณฑลกรุงเก่า ในคราวเสด็จประพาสต้นครั้งที่สอง พระองค์เสด็จประพาสเมืองอ่างทองในวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า แม้ครั้งนั้นเป็นการเสด็จประพาสส่วนพระองค์ แต่ก็มีราษฎรที่รู้ข่าว เดินทางมาเฝ้ารับเสด็จที่วัดป่าโมกกันอย่างเนืองแน่น ดังเห็นได้จากภาพถ่ายฝีพระหัตถ์เหล่านี้
ถึงป่าโมก สะพานป่าโมกทำสูง น้ำมาก เดิมคิดว่าจะไปถึงอ่างทองเสียทีเดียว แต่เห็นเวลาบ่ายสี่โมงแล้ว ถ้าจะไปถึงคงย่ำค่ำเลย จึงหยุดที่ป่าโมก มีราษฎรมามากเหมือนเทศกาลไหว้พระ แต่ถามดูก็ได้ความว่านัดกันมารับเสด็จเท่านั้น ขึ้นถ่ายรูปนมัสการพระตามเคย
วัดป่าโมกแห่งนี้ มีบันทึกอยู่ในพงศาวดารเหนือว่า สร้างมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย จนกระทั่งถึงสมัยอยุธยาในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระ ได้ทรงบูรณะซ่อมแซมวัดครั้งใหญ่ ร่วงมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์ในรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้พระราชทานเงินแก่พระประหลัดอินเจ้าอาวาสวัดป่าโมกเพื่อนำไปปฏิสังขรณ์วัดอีกครั้ง เมื่อแล้วเสร็จ ได้เสด็จพระราชดำเนินทางเรือมาถวายผ้าพระกฐินและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมสถาปนาวัดป่าโมกขึ้นเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดวรวิหาร ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อใดที่พระองค์เสด็จประพาสเมืองอ่างทองก็จะเสด็จประพาสวัดป่าโมกทุกครั้ง และในการเสด็จประพาสต้นครั้งที่สองนี้ พระองค์จะได้ทรงถ่ายภาพวัดป่าโมกไว้หลายภาพ ภาพนี้คือบริเวณศาลาฉนวนทางเดินจากท่าน้ำไปสู่พระวิหารเขียน เป็นวิหารก่ออิฐฉาบปูน หน้าบานลงรักปิดทองประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงนริศรานุวัติวงศ์ซึ่งตามเสด็จไปในครั้งนั้นด้วยทรงบันทึกไว้ถึงเหตุที่เรียกวิหารเขียน เพราะด้านในมีภาพเขียนเรื่องชาดก เป็นฝีมือช่างเขียนต้นสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินเข้าไปในพระวิหารเขียนเพื่อทรงนมัสการพระพุทธไสยาสน์ พระนอนขนาดใหญ่ที่มีความยาวจากพระเมาลีถึงพระบาทสิบสองวา ลงรักปิดทองทั้งองค์มีลักษณะนอนตะแคงขวาแบบสีหไสยาสน์ หลังเสด็จประพาสวัดป่าโมก ในเช้าวันถัดมา พระองค์เสด็จประพาสทางเรือไปยังตลาดเมืองอ่างทอง ที่นี่พระองค์ทรงถ่ายภาพตลาดไว้พร้อมกับทรงเล่าไว้ในพระราชหัตถเลขาว่า
แวะที่ตลาดถ่ายรูป และซื้อของบ้าง เลิกบ่อนเสียตลาดโรยไปหนึ่งในสิบไม่มากนะ
ที่เป็นเช่นนี้เพราะภายหลังมีประกาศยกเลิกการเล่นบ่อนพนัน ทำให้ตลาดตามหัวเมืองต่างๆไม่คึกคักเหมือนเมื่อก่อน หนังสือตำนานการเลิกบ่อนเบี้ยและหวยเล่มนี้ระบุว่า ช่วงนั้นสยามมีรายได้จากการเก็บอากรบ่อนพนันมากถึงหกล้านบาท ซึ่งคิดเป็นอัตราส่วนมากถึงหนึ่งในสิบของรายได้แผ่นดิน แต่พระองค์ก็ทรงเห็นว่า ควรยอมสละรายได้ส่วนนี้เพราะประโยชน์ที่ได้รับอาจไม่คุ้มค่ากับการที่ราษฎรติดการพนันซึ่งอาจก่อให้เกิดปัญหาอื่นๆอีกมากมาย
รายได้ที่เป็นภาษี อากรเนี่ยนะฮะจากการพนัน นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ่อนเบี้ยก็ดีหรือหวยก็ดีหรือการพนันอื่นๆรวมกันแล้วเนี่ย มันตกอยู่ตั้งหกล้านกว่า เพราะฉะนั้นก็เทียบสัดอัตราส่วนดูกับรายได้แผ่นดินอย่างอื่นรวมกันแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ารายได้จากหวยเนี่ย เป็นราวๆหนึ่งส่วนสิบของรายได้ทั้งหมด ทรงเห็นแล้วว่ามันจะได้ไม่คุ้มเสีย คือประชาชนนี้ก็จะถูกมอมเมา ด้วยฤทธิ์การพนันนะครับแล้วก็ประชาชนก็จะเสียเวลาทำมาหากิน เพราะฉะนั้นท่านก็ค่อยๆลดจำนวน บ่อนลง นะจะเห็นได้ว่าก่อนเสด็จยุโรปเนี่ยนะครับครั้งที่สองเนี่ย สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ยท่านเลิกบ่อนใน ต่างจังหวัดพูดง่ายๆได้ทุกมณฑลไม่มีแล้ว นะเรื่องบ่อนเบี้ยไม่มีในต่างจังหวัดนะ เหลือแต่ในกรุงเทพเพียงสิบบ่อนเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้เมื่อช่างดูแล้วเนี่ยผมคิดว่า มันไม่คุ้มกัน ได้เงินมาหนึ่งส่วนสิบของของ งบประมาณรายได้แผ่นดินแต่ว่าประชาชนเนี่ย ถ้าดูตัวเลขภาษีที่ได้เนี่ยจะเห็นว่าถ้าไม่เลิกซะแล้วมันขึ้นมาทุกปีทุกปีทุกปีสูงขึ้นเรื่อยเลยนะครับไม่มีไม่มีทางจะลดลง มันแสดงว่าคนเนี่ยจะเสพติดการพนันมากขึ้น ซึ่งจะเป็นภัยในระยะยาวผมคิดว่าสายพระเนตรที่ที่ทรงแลเห็นการไกลเนี่ยเป็นของวิเศษ ของพระสมเด็จพระจุลจอมเกล้า
หลังจากทอดพระเนตรตลาดเมืองอ่างทองแล้วพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังที่ว่าการเมืองอ่างทอง ในพระราชหัตถเลขาทรงเล่าว่าที่ว่าการหลังใหม่นี้ สร้างห่างจากแม่น้ำเข้ามาเป็นตึกงดงามแน่นหนาดี ส่วนที่พักสำหรับข้าหลวงตรวจราชการหลังเดิมได้ใช้เป็นเรือนที่พักผู้ว่าการเมืองอ่างทองขณะนั้นคือ หม่อมอมรวงศ์วิจิตร หรือหม่อมราชวงศ์ปฐมคเนจร